ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicky Story นะครับผม วันนี้ก็ พามาดูเมนูยามเย็นนะครับ หลังเลิกงานมาก็ทำ กับข้าวให้น้องๆนะครับก็จะเป็น ไก่ต้มครับกับ พูดได้ไหมเนี่ย นี่นะครับให้ดูเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตหั่นก่อนสักแป๊บนึงให้เป็นเป็นชิ้นเล็กๆครับน้องๆจะได้กินง่ายนะครับผม ครับข้าวสวยร้อนๆนะที่ตักมาไว้แล้วแบ่งน้องๆให้เท่าๆกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับผมเดี๋ยวก็ ขออนุญาตใช้เวลาหั่นสักแป๊บนึงนะครับ มาคลุกขยำแล้วก็ไปให้น้องๆกินกันเลยครับผม หั่นนะครับ หั่นให้มันชิ้นเล็กๆนะครับ จะได้กินง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมันจะกินยากชิ้นใหญ่ไป นี่ก็พี่น็อตพาเป็นหนักเบามาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงเวลาอาหารนะครับ ขออนุญาตใช้เวลาตัดกันแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูต่อนะครับ ครับก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ข้าว ข้าวคลุก คลุกอะไรดีอ่ะ คลุกไก่ต้มแล้วกันครับง่ายๆครับเรียบง่ายครับ เพราะช่วงนี้แม่ครูไม่อยู่ก็ ไม่มีใคร เลยปล่อยก็หลายทางครับอันนี้ ครับก็ แม่ครูไม่อยู่นะครับก็เลยต้องดูแลพี่ปอยด้วยก็ หลายทางครับก็เอาง่ายๆที่ว่าแม่ครูทำไม่ให้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น ต้มไก่นะครับง่ายๆเลยครับง่ายๆแต่น้องชอบครับผมเมนูโปรดครับแล้วก็เดี๋ยวมาตักแบ่งกันเลยครับ เอาเท่าๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวมีน้ำซุปนะครับ เทใส่ตามหลังนะครับเราไม่ได้ให้แบบแฉะๆไป แห้งๆวันนี้แน่นอนครับ อืม ขออนุญาตนะครับน้ำซุปเราจะอยู่ในหม้อนะครับ เยอะไปเลย ครับ ยกถ้วยเลยนะครับจะได้ถนัดครับ โอ้ ตักแบ่งให้เท่าๆกันเลยครับ เอาแบบชุ่มๆเปียกๆไปเลยวันนี้ จวด อื้อหือ ฮึบ อืม นี่กินง่ายๆครับผม ง่ายแน่นอน น้ำ เยอะนะครับ น่าอร่อยมากเลยครับ อืม อืม ของพี่นิกกี้ต่อนะครับ ครับนี่ก็ คลุกข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้น้องๆกันเลยครับเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับว่าน้องๆจะชอบมากแค่ไหนนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ นั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งนั่งก่อนไม่เอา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  นั่งก่อน นั่งก่อนไม่เอาไม่เอา นั่ง นั่งก่อน ลายนั่งแล้วลูกลาย ไม่เอานั่งก่อน นั่งลงก่อน เอาไม่นั่งไม่ไม่มีใครได้กินแล้วเอานั่ง นั่งลงเลยเร็ว นั่งลงลายนั่งลง ลายนั่งลง ลายนั่งลง ไม่เอานี่ใส่แบบนี้ไม่เอาอย่าฉวยโอกาสไม่เอา คุยกันก่อนไม่เอาไม่เอาไม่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 ฉวยโอกาสแบบนี้ ไม่เอาไม่ฉวยโอกาสขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน
หิวอะ
เอาเร็ว อุ้ยยะยะยะเร็วเร็ว เร็ว กินแล้วอะไรกินลูกกินลูก ช้าเสร็จพี่นิกเด้อ ดูนิกกี้กินนะ โอ้ย แป๊บเดียวนะ โอ้โห
กินเร็ว
เร็ว ลายวันนี้ไม่สุภาพแล้วกินแบบ ซุบๆแล้วหิวของโปรดด้วย หมดไปแล้วครับครึ่งถาดครับตอนนี้ กินเร็วมากเลย ถึงขั้นต้องตะแคงถาดให้เลยนะครับ หมดเร็วมากเลย โอ้โห เออโอ้ยกินจนติดจมูกลูกเอ้ย เมื่อกี้ติดเยอะกว่านี้นะครับผมปัดออก ของชอบของชอบครับของชอบเขาครับ เดี๋ยวกวาดให้ครับจะได้ โซยง่ายๆ ลายวันนี้ก็กินเร็วนะกลัวสงสัยกลัวพี่นิกแย่งอ่ะ
อืม
ให้พี่นิกก็เยอะกว่านะวันนี้ผมรู้ว่าเขาชอบ เยอะกว่าไม่ได้เยอะมากนิดเดียวครับแบบ แยกตาไม่ออกเลยแหละ อร่อยไหมลูก
หมดละ
อืม อืม นี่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  ดูครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยขาดขาดติดปาก ติดจมูกเลย โอ้โห
เรียบร้อยเกลี้ยงเลย
เรียบร้อยเกลี้ยงครับผมของนิกกี้ดูของนายต่อ มาอะไรมาพิมพ์กวาดให้มา ที่ได้กินง่ายๆลูก นิกกี้ไม่เอานะของตัวเองหมดแล้วนะครับ โอ้โห กินแล้วลูก ของลายก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเท่ากันเลยนะครับ กินเร็วมากเลยของโปรดของโปรด ลูกเอาเอาจับให้ ถ้าลายเผลอนี่มีหมดอ่ะ หมดพินิกแน่
จ้อง
จ้องแล้ว จ้องแล้ว อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับอืม อร่อยไหมครับอืมอร่อยเนาะอร่อยอร่อยอืมนั่งรอเลยนั่งลงก่อนโอ้ยนอนนอนนอนอิ่มแล้วก็นอนนะครับอิ่มแล้วก็นอนนะครับ อืมครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนิกกี้สตอรี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นิกกี้สตอรี่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับเลยลูกสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับนี่